ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก เป็นสถานศึกษาที่รับเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย อายุระหว่าง 2 ปี 2 เดือน จนถึงอายุ 3 ปี 11 เดือน ซึ่งในปีการศึกษา 2564 มีเด็กปฐมวัยเข้ามาเตรียมความพร้อมจำนวน 119 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน นักการจำนวน 2 คน และยามรักษาความปลอดภัยจำนวน 1 คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก ดำเนินงานภายใต้กรอบแผนปฏิบัติการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี นโยบายของผู้อำนวยการกองการศึกษา และคณะผู้บริหาร โดยมุ่งเน้นส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้และมีคุณภาพให้มากที่สุด สรุปโครงการกิจกรรมและงานที่เกิดขึ้นในปีการศึกษา 2564 งานด้านการเรียนการสอน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก ได้จัดการเรียนการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand โดยดำเนินการดังนี้ จัดทำใบความรู้เพื่อเสริมทักษะให้เด็กกลับไปทำที่บ้าน จัดทำคลิปการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ โดยส่งผ่านช่องทางไลน์ของกลุ่มแต่ละห้องเรียน จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและผู้ปกครองได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับคุณครู โครงการที่จัดทำขึ้นในปีการศึกษา 2564 โครงการปฐมนิเทศผู้ปกครอง จัดขึ้นเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายในการจัดการศึกษา และกฎระเบียบเพื่อให้ผู้ปกครองและเด็กถือปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน โครงการอาหารเสริมนม ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดำเนินการจัดซื้อนมโรงเรียน แจกให้กับเด็กๆ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดี โครงการอาหารกลางวัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดำเนินการโดย มอบเงินค่าอาหารกลางวันให้กับผู้ปกครอง นำไปซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารที่มีประโยชน์ให้กับเด็ก โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษา ค่าเครื่องแบบนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดำเนินการมอบค่าเครื่องแบบนักเรียนให้กับผู้ปกครอง เพื่อจัดซื้อชุดนักเรียนให้กับเด็ก โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษาสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก ค่าหนังสือเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดำเนินการจัดซื้อหนังสือที่สอดคล้องกับหลักสูตรและหน่วยการเรียนรู้ทั้ง 4 สาระดังนี้ สาระการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก สาระการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่สิ่งแวดล้อมเด็ก สาระการเรียนรู้ที่ 3 ธรรมชาติรอบตัว สาระการเรียนรู้ที่ 4 สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษาสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และลดพฤติกรรมการเล่นโทรศัพท์มือถือ โดยการจัดกิจกรรมดังนี้ การเลี้ยงปลาหางนกยูง การปลูกผักบุ้ง การเพาะถั่วงอก และการทดลองวิทยาศาสตร์ ลูกโป่งฟองฟู่ ซึ่งในครั้งนี้คุณครูได้จัดทำคลิปประกอบการทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งไปในรายกลุ่มห้องเรียนแต่ละห้อง โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารสถานศึกษาสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก ค่าอุปกรณ์การเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียน งานสอน ได้แก่ สีไม้ สีเทียน สีน้ำ กรรไกร และดินสอ ให้กับเด็กอายุ 3 ปี โครงการส่งเสริมรักการอ่าน ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดำเนินการให้เด็กยืมหนังสือนิทานกลับไปอ่านที่บ้าน เพื่อส่งเสริมลักษณะนิสัยรักการอ่าน และส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้ภาษามากขึ้น โครงการเยี่ยมบ้าน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้มีการปรึกษาหารือร่วมกับเครือข่ายมหิดล เพื่อหาแนวทางการเยี่ยมบ้านในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 อย่างปลอดภัย ซึ่งในการเยี่ยมบ้านครั้งนี้ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ทำการประเมินพัฒนาการเด็กด้วยคู่มือ DSPM และได้นำกิจกรรมเล่นเปลี่ยนโลกไปเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ปกครองและเด็ก โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ได้ดำเนินการส่งบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมตามบัญชีรายชื่อของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์จัดอบรมเพื่อพัฒนาคุณครูและส่งเสริมให้คุณครูเข้ารับการอบรมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โครงการปรับปรุงต่อเติมห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก ได้ดำเนินการต่อเติมห้องเรียนจำนวน1ห้องเรียน เพื่อรองรับเด็กนักเรียนที่มีจำนวนมากขึ้น และให้สอดคล้องกับอัตราส่วนมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ รางวัลที่ภาคภูมิใจของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก 1. ได้รับรางวัลพื้นที่ต้นแบบเด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลกจากกระทรวงสาธารณสุข 2. ได้รับรางวัล1อำเภอ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบด้านการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ 2565 และนอกจากนี้ยังได้รับเกียรติเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลก ในงานมหกรรมใส่ใจดูแลเด็กครั้งที่ 1 ณ สนามเด็กเล่นวงเวียนบ้านนา จังหวัดนครนายก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอก ขอจบการรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำปีการศึกษา 2564 แต่เพียงเท่านี้ค่ะ